สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ยตัวจริงด้วยอ่ะ
ตัวจริงเฉย อ่ะ <laughs>
ฮะ
ถ้าให้อีกหนึ่งทะลุนี่เต้นให้ดูได้ไหมครับ
ให้
เต้นเพลงอะไร
เออเออเดตา
อืมประสาทไปครับ
อ้ายพี่กดดันหนูว่าพี่ดำ
มีห้าพันอะไรแบบเฟี้ยวๆป่ะ
ดมค่ะรักนะคะ
ดูดู เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นแล้ว ดีใจเกินดีใจเกินกลับมาอีกครั้งสำหรับคลิปที่แบบว่าเราเอาเงินที่สปอนเซอร์หรือคนดูให้มามาเนี่ยเอาไปให้กำลังใจคนต่ออีกทีหนึงคือเราทำ
อ่าฮะ
YouTube เราได้เงินนะแล้วก็เรามีสปอนเซอร์ด้วยตอนนี้สปอนเซอร์ก็คือ Vibie นะครับผมตอนนี้เรามีกลุ่มครับ Discord Fc ของเรานะแล้วก็มารวมตัวกันทำทำอะไรดีๆครับประมาณเกือบร้อยคนครับนี่ครับเราก็มากับ หนึ่งแสน coin นะครับผม
อ่าวันนี้เรามายิ่งใหญ่
คือแอป Vibie เป็นแอปที่จะมี วี เจ มาไลฟ์สมมติว่าผมแบบผมเหงาเนี่ยก็เข้ามาดู
เอา
วี เจ ปุ๊บอ่าก็จะคุยกับเราได้เราก็พิมพ์คุยกับเขาได้อะไรเงี้ยเราก็สามารถให้ของขวัญเขาได้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้
อ่านี่จิ้ม อ่า
วีเจ อะไรเงี้ย
แอปนี้สำหรับคนที่แบบอยู่บ้านเลยไม่รู้จะทำอะไรก็แบบมาคุยกับ
อืม
วีเจได้แก้เครียด
อืม เราจะเลื่อนมาข้างล่างครับที่แบบคนดูน้อยๆเลยนะแบบศูนย์คนอะไรเงี้ยเพื่อจะให้
ศูนย์คนก็
โอ้
กำลังใจเขา
มีเหรอ
ย
เราจะเอา Fc เราเกือบร้อยคนอ่ะเข้าไปถล่มห้องเลยถล่มแบบถล่มให้กำลังใจครับแล้วก็จะ
เกือบ
ใช่
เปย์เขาด้วยเดี๋ยวเราเปย์ไปเลยครับเรามีแสน coin เราเปย์ไป
ไม่ต้องถึงชื่อแค่งื้อ
ทำไมมีพี่ด้วยอ่ะ
เอ้ยมันมันมาเองอยากได้คนดูเยอะไหมครับ
ขนลุก อยากได้คนดูเยอะไหมครับพี่พักก่อนนะครับก็มันมาสั้นน่ะ
เดี๋ยวผมพา คนดูมาให้
เดี๋ยวผมพาคนดูมาให้ใครอีกอะใครอีกอะเจ้าคือใครก่อนเจ้าหัวหน้าเผ่า
สาม
เอ้ยเขาไม่รู้จักเรา
เอาเอาแล้ว
เอ้ย
เอาเลยไหม
เอ้ย
ไม่รู้จักผมเหรอใครอะไม่รู้จัก
อันนี้สตาร์ทพอ
ปึ๊บ หนึ่งอันหนึ่งอันก่อน
เฮ้ยทำไมมันเป็น
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
เอ้
ย
เอ้ยเอ้ยเอาคนดูคนดูเลย
ย โอเคครับ
ขอบคุณครับหัวหน้าเผ่าหล่อนคือใคร
ไอ้บอก
เดี๋ยวเราจะทำการให้คนดู Fc ของเราเข้ามาอยู่ในห้องเลยโอเคพร้อมนะครับสามสองปึ้งปึ้งปึ้ง
เอ้ยใครครับเนี่ยอันนี้คือลูกอันนี้คือลูกสมุนพี่เหรอครับ
นี่นี่เขาดีใจดีใจนี่คือถือว่าเราให้กำลังใจเขานะ
โอเค
โดนปั่นแล้วเนี่ย
ตอนนี้คนเข้ามาครับยี่สิบหกคนแล้วนะจากเจ็ดคน
เออช่วยด้วย
โอ้ย
อ่า
อ่า Fc ทุกคนนะครับเราพิมพ์ให้กำลังใจเขานะครับผม
เฮ้ยหัวหน้าเผ่าเดี๋ยวนะอะไรกันครับเนี่ย
หล่อเท่
เขียนหน้าผากต้องส่งเท่าไหร่ครับ
เขียนหน้าผากต้องส่งเท่าไหร่ครับ
ตบมือว่ะ
รถสักเค้กสักก้อน
โอ้เบาเบางบอย่างเยอะ
ใช่เหรอ โอ้เรามีเป็นแสนอะ
รถเค้กประสาทเลย
งบมีเป็นแสน
เอาภาษาเลยนะ
เออ
การนะครับทำให้ห้องนี้ทะลุนะครับโดยการส่ง ห้าพัน คือถ้าส่ง ห้าพัน มันจะไปขึ้นหน้าอื่นขึ้นในแอปว่าแบบห้องนี้มีคนส่งเยอะมากอะไรเงี้ยนับถอยหลังครับ
นะ
สามสองหนึ่ง
หนึ่งไปแล้วครับผม
ไปแล้วหนึ่งประสาท
โอ้ยปราสาทครับ
เปิดแล้วนะ
โอ้ดีใจดีใจ
เขียนหน้าเขียนหน้า
เฮ้ยเกินไปไหม
ปิด ปิด
เฮ้ยนะขอบคุณทุกคนนะคะ
เราต้องเขียนให้แล้ว
โอ้โหคนดูเพิ่มเลยนะครับพอเราส่งแบบห้าพัน
ไอ้
โบ
ชึบโอ้โห
เอารถไปคันนะครับผมหนึ่งพัน
สั่นสั่นสั่นเดี๋ยวมือสั่นอีกอะ
ดีใจ
เออ
ดีใจอีกแล้ว
โอ้ย พี่หัวหน้าเผ่าขอบคุณนะ
มีหัวหน้าเผ่าอ่ะ
มาแล้ว
ขอบคุณครับเฮ้ยทำไมเพราะจังวะ
เออขมุยขมุย
ขโมยยังจะครับอีก
ครับตอนแรกคือแบบดูเศร้าๆตึมๆแต่พอเราเข้าไปปุ๊บพอมีมี
เออ ดูเศร้าๆซึมๆเออ
Fc เข้าไปปุ๊บ เริ่มเริ่มมีกำลังใจปุ๊บพอเรานี่เราส่งให้เขาทั้งหมดประมาณเกือบหมื่นเขามีกำลังใจขึ้นมาถ้าให้วีเจยิ้มให้ต้องส่งเท่าไหร่ครับ
เออ
ถ้าให้จิมให้จะส่งอะไรคะแค่พี่บอกจะส่งหนูก็ยิ้มแล้วนะเอาจริงๆ
คนดูน้อยใช่ไหมเดี๋ยวพาลูกเผ่ามาให้ครับ
เดี๋ยวพาลูกเผามาจริงเปล่า
อ่ะสาม
นับ
สามสอง
สองหนึ่งมาแล้ว
มามามาทุกคนเข้ามาทุกคน
เข้ามาครับเข้ามาทุกคนเข้ามาครับ
เข้ามาเร็วทุกคนเข้ามาเร็วเข้า
สิบเอ็ดคนแล้วสิบเอ็ด
อุ้ย
มาเร็ว
คนสิบสองคนนะครับ
ทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
พี่ทำได้
เฮ้ยเขา
เฮ้ย
ไงอ่ะ
ทำเว้ยเขางงเว้ยเขาทำหน้างงเว้ย
สิบหกแล้ว งงงง อ่ะกดกดติดตามให้เขา
เฮ้ยทำได้ไง เอาดีๆพี่ทำได้ไงอ่ะ
ให้กำลังใจเฮ้ยเริ่มยิ้มแล้วเริ่มยิ้มแล้วเริ่มยิ้มแล้ว
ยิ้มละห้าร้อยอ่ะ
ยิ้มละห้าร้อยไป
ยิ้มละห้าร้อยนี่เอาไปห้าร้อยเร็ว
ห้าร้อย ไอ้ยิ้มแล้วยิ้ม
อุ้ยขอบคุณค่ะเอาไปห้าร้อยเอาตัวแกแทนได้ปะล่ะ
อ่า
อ่า เรียบร้อยเฮ้ยแต่เริ่มเต้นแล้วเริ่มเต้นแล้วแต่ยังไม่ค่อยยิ้ม
บอกว่าอ่างั้นฝากนะ
วีหล่อไหมวีหล่อที่
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ดูเศร้าๆนะ
หัวหน้าเผ่าดูเศร้าๆนะคะ
คนดูน้อยเหรอ
คนดูน้อยหรอ เดี๋ยวพาคนดูมาให้นะครับ พามาไงอะ
อ่ามาเลยครับมาเลย
อ่า โอเคสามสอง
อ่ะสามสองหนึ่งโอเค
มามาเข้ามาน้องๆหนู
ทุกคนมาเลยครับ
ช่วยเหรอ
เข้ามาเลยครับผมเข้ามาเลยครับสิบสี่คนละ
ปิติพัฒน์หวัดดีค่ะ ฟีฟ่าไงหวัดดีค่ะ
สิบห้าคนแล้วครับ
เฮ้ย
งง
ๆเฮ้ยงงงง
เฮ้ย
งงงงงง
เฮ้ย
งงงง
ดีค่ะหวัดดีค่ะ คุณน็อต
เฮ้ยงง
งงง
หวัดดีค่ะเฮ้ย
เร็วๆเข้า
งงง
สวัสดีทุกคนค่ะ ทุกคนหวัดดีค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ คุณมาร์ตินขอบคุณ เฮ้ย
งงงงงง
เออ
เฮ้ยยิ้มยิ้ม
ให้มันคุ้มกับความพยายามหน่อย
คุณน็อตหวัดดีค่ะ
เออ
เออ
อะไรอ่ะ
กว่าจะหาคนได้
สวัสดีค่ะ เราหัวหน้าเผ่าก็มา เฮ้ย มาด้วยกันเหรออะไร
เยอะเลย
เฮ้ย
อ่ะฟัง
ครับ
ค้าง
ติดป้ายข้างหลังนี่ต้องเสียเท่าไหร่ครับ
อยากติดป้ายต้องทำยังไง ติดป้ายขั้นต่ำห้าร้อยค่ะห้าร้อย
โอ้ย
โอ้ย
คอยได้ไหม
ถูกอะอ่ะทะลุเลยทะลุเลย
เอาเฮ้ย ห้าร้อยนี่ประสาทปะ
แล้วก็บอกด้วยว่าให้เขียนเฮ้ย
หนึ่งปุ้ง
เฮ้ยแป๊บนึง
ดีใจดีใจ
ขอบคุณค่ะ พี่หัวหน้าเผ่า
พอเห็นป่ะ
ตื้อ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 
นี่ครับทุกคนเราสามารถขอ วี เจ เปิดกล้องได้นะครับแล้วเราสามารถคุยกับเขาได้เปิดกล้องเนี่ยนะครับ
ใช่
เฮ้ยเปิดเลยปะเฮ้ยมาแล้วมา
นี่ไงนี่ไงรับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แล้วมาแล้ว
สาย
มาแล้วมา
มาแล้ว
เขาโทรมา
แล้ว
ขายอะไรอะ
แล้ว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 
ตึ๊ด
เฮ้ยเรากันเรากัน
ตกลงตกลงตกลง
เรากันเรากัน
เอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ยตัวจริงด้วยอ่ะ
ตัวจริงเฉย อ่ะ
<laughs> ชื่อชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อหยกค่ะวีเจชื่อหยกค่ะ
อ่า
อ๋อครับ
แบบใช่ใช่ใช่เราเคยดูเราเคยดู
โอเคครับ
ถ้าให้อีกหนึ่งทะลุนี่
ให้
อ่า
เต้นให้ดูได้ไหมครับ
เต้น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 เพลงอะไรก่อน
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้เลย
ปุ้ม
เออส่งมา
ทะลุเลยครับหนึ่งหมื่น
เฮ้ยหมื่นหนึ่ง
เต้นให้ดูด้วยนะ
อ้าวทำไมเขายัก
เขาจะผิดหวังกับการเต้นของเราไหมอ่ะหนึ่งสองสาม
ขอดูหน่อย
กีล่าสัตว์เออเออเตตา
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ๋อพักเลย
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ อุ้ยไม่คิดไม่ฝันว่าเออคนที่เคยดูเขาก็จะมาดูเราเหมือนกันขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งเผ่าเลยค่ะขมุยขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายเอ
เฮ้ยเขารู้จักคำว่าคามุยนะ
อเย่ ทางเฮ เย่ไปออก
อ๋อ
หัวหน้าเผา
เลยหนึ่งพันเนี่ย
ไปบีอ่ะอ้า
อ่
อุ๊ยขอบคุณ
อะไรวะ
ปิดทันทีเลยอ่า
ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยหน้าหนูตึงหมดเลย
เดี๋ยวพาคนดูมาให้
แบบว่า ขวัญให้มันก็ยิ้ม คนเรียกลูกเผ่าสิ เดี๋ยวพาคนดูมาให้กำลังใจ จริงเหรอ
อ่าเรียกลูกเขามาสอง
ทำยังไงอ่ะ หัวหน้าเผ่า
หนึ่งมาแล้วครับ
ชื่ออะไรอะคะ
มาครับ
ดีครับ
เอารถไปเอา
แป๊บ
พี่น็อต
รถไปคัน
นึงแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ
หนึ่งเอารถไปคันหนึ่ง
อะไรเนี่ย
โอเค
โอ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้คือลูกทีมเหรอ
ไม่ดู
ขอบคุณค่ะ ลูกเผ่าหมดเลย จริงเหรอ ขอบคุณนะคะ ให้หนูทำอะไร พี่หัวหน้าเผ่า
ให้หนูทำอะไรดำ
พี่หมาสวัสดีค่ะ
เต้นเต้น
เต้นเต้นเต้น
เต้นเพลงไก่ช่วยไม่ได้จริงๆ
ไก่ย่างถูกเผาไป
อ้าแล้วหนูจะเต้นยังไงอะเพลงไก่อะพี่อาย
ถูกเผา เอาเต้นก็เต้นไปพัซเซลพัซเซล
ป้อม ประสาทไปครับ
ทุกคนช่วยส่งแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมต้องกด
จะได้ไม่เขินจะได้ไม่เขิน
อ้า พี่กดดันหนูว่า
จะได้ไม่เกิด
ไม่เอาแล้วหน้าหนูแดงหมดเลย
ไปเท่าไหร่
คดีเท่าไหร่ครับ
พี่แกล้งหนูอ่ะ พี่หัวหน้าเผ่าค่ะหนูอยากไปคลาส
ไปขอพันไปบีไป
S คลาส A อะค่ะ
โอ้โ
โอ้ย
มันต้องส่ง
ห
อ่ะส่งอีกพันหนึ่งก่อนเขาขาดพันหนึ่งใช่ปะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าขอบคุณมากๆเลยนะทำให้หนูแบบห้องหนูขึ้นไปแบบอันนี้
ไม่ได้คนเนี้ย ตัวอื่นด้วย
อ่าดีวันดีวันรัวๆครับ
นะครับ
อ่าเวลสี่แล้วจากเวลหนึ่งมาเวลสี่แล้วนะ
สวัสดี บอกรักคนชื่อดำดอทดมหน่อยครับ พี่ดำดอทดมค่ะรักนะค
มีห้าพันอะไรแบบเฟี้ยวๆป่ะ
ดูดู
ะ
เฮ้ย
ห้าพันโป๊ะ
ตึงเพราะว่าอะไรเพราะว่า โอ๊ยขอบคุณค่ะ
แอบเก่ง
งงงงงง คนเข้ามาเต็มเลยครับ
อ้ายขอบคุณ
<laughs> เกี่ยวแล้ว
ดีใจเกินดีใจเกิน ใจเย็นใจเย็นแล้ว
เข้าไปกดติดตามช่อง DOM หน่อยครับ
อุ้ยแต่หนูดูดูช่องพี่เขาอยู่นะหนูหนูดูของพี่เขาอยู่
ไม่โฆษณานะโฆษณา
อ๋อ
กดติดตามแล้วนี่ไง
อ่าเดี๋ยว
ปุ้ง
หนูดู หนูดูคลิปพี่เขาอยู่
เออดู
โอ๊ยขอบคุณค่ะ สู้ๆนะคะ ขอให้ช่องพี่เนี่ยมีเป็นเอ่อหนึ่งร้อยล้านพันล้านซับเลยนะคะ
ขโมย สิบ โอ้ยเอาป่ะ
อ๋อโอเค
คามุย
โอเคครับโอเคก็คลิปนี้ถือว่าเรา
คามุยปาปูบ
ก็
มาให้กำลังใจนะ
ี
อืม
ก็ขอบคุณคนดูนะครับที่แบบกดติดตามพวกเราแล้วก็แบบว่าดูคลิปเราก็ได้เงินจากสปอนเซอร์ได้เงินจากหลายอย่างก็มาเปย์นะครับผมช่องเราจะครบจะครบสองล้าน
ใช่
sub แล้วเอาให้ครบสองล้านเลยปะอ่ะระหว่างนี้ก่อนจะปิดคลิปนี้ผมก็จะเปย์ทุกคนแบบคนละนิดคนละน้อยนะครับผม
อืม ทุกคนดูน้อยไป
อ่ะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับผมเย่